สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนสู่ห้องเรียนคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์นะคะ ในวิชาศิลปะสาระดนตรี เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เป็นเรื่องลักษณะและเสียงของเครื่องดนตรีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ นักเรียนลองดูภาพนะคะ จากภาพนะคะ นักเรียนต้องการบรรเลงเครื่องดนตรีไทยชนิดไหนมากที่สุดคะ ตอบได้เลย เป็นไงคะ แต่ละคนก็มีความต้องการที่จะบรรเลงหรือว่าเล่นดนตรีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าเครื่องดนตรีแต่ละประเภทเนี่ยเราเรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดนตรีไทยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาจัดประเภทหรือว่าจำแนกประเภทของเครื่องดนตรีไทยกันก่อนนะคะ ว่ามีกี่ประเภทด้วยกันนะคะ ถ้าแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีสี่ประเภทด้วยกันนะคะ ก็มีเครื่องตีนะคะ เครื่องเป่า เครื่องดีด และเครื่องสีนั่นเองค่ะ เครื่องดนตรีชนิดแรกนะคะ ที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้ก็คือระนาดนั่นเองค่ะ ระนาดเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะคะ ประกอบด้วยลูกระนาดร้อยด้วยเชือก ซึ่งเราจะเรียกว่าผืนนะคะ แขวนไว้บนราง ทำหน้าที่เป็นเสมือนกับกล่องเสียงที่จะให้ผู้เล่นนะคะ ใช้ไม้ตีจำนวนสองอันนะคะ ตีกับลูกระนาดนะคะ ซึ่งไม้ตีเนี่ยจะมีสองชนิดด้วยกัน ก็คือไม้แข็งแล้วก็ไม้นวมนะคะ ระนาดนะคะจะแบ่งออกเป็นระนาดเอก ระนาดทุ้ม แล้วก็ระนาดเอกเหล็กนะคะ แล้วก็ระนาดทุ้มเหล็กนะคะ ซึ่งทั้งสี่แบบนี้นะคะ จะมีรูปร่างลักษณะแล้วก็เสียงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เรามาดูรูปร่างของระนาดกันนะคะ อันแรกนะคะจะเป็นระนาดเอกนะคะ ระนาดเอกก็จะมีลูกระนาดจำนวนทั้งหมดนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ลูกด้วยกันนะคะ ร้อยด้วยเชือกติดกันเป็นผืนนะคะ แล้วก็แขวนบนรางทำด้วยไม้เนื้อแข็ง มีฐานรองตรงส่วนโค้งนะคะ เราจะเรียกว่าเท้านะคะ อันนี้ตรงฐานรองของเขานะคะ เราเรียกว่าเท้านะคะ อันนี้เป็นรูปร่างลักษณะของระนาดเอกนะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นระนาดทุ้มนะคะ ลูกระนาดนะคะทำด้วยไม้ไผ่บงนะคะ มีจำนวน สิบเจ็ดถึงสิบแปด ลูกนะคะ แล้วก็มีเท้ารองพื้น สี่มุมนะคะ สี่มุมนะคะ อ่า อันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นระนาดเอกเหล็กนะคะ ก็คือมันทำด้วยอะไรนั่นเอง ทำด้วยเหล็กนะคะ สร้างขึ้นตามแนวระนาดเอกนะคะ มีลูกระนาดจำนวน ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ลูกนะคะ ลูกระนาดเนี่ยจะทำด้วยเหล็ก แล้วก็รางระนาดนะคะจะเป็นรูปคล้ายๆกับรูปหีบนะคะ สี่เหลี่ยมมีเท้ารองพื้น สี่มุมนะคะ สี่มุมเลยนะคะ ส่วนอีกอันจะเป็นระนาดทุ้มเหล็กนะคะ ลูกระนาดจะทำจากเหล็กเหมือนกับระนาดเอกเลยนะคะ แต่มีขนาดที่ ใหญ่กว่านะคะ มีลูกระนาดจำนวน สิบหกถึงสิบเจ็ด ลูกนะคะ รางระนาดจะทำเป็นรูปหีบนะคะ สี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ มีเท้ารองพื้นสี่มุมรางเหมือนกันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปร่างแล้วก็ลักษณะของระนาดทั้งสี่แบบด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูเสียงของระนาดกันดีกว่านะคะ ระนาดนะคะมีทั้งเสียงทุ้ม เสียงนุ่มนวล เสียงดัง แล้วก็เสียงกังวานนะคะ ซึ่งเสียงของระนาดนะคะ แต่ละชนิดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับชนิดของตัวระนาดนั่นเอง แล้วก็ขึ้นอยู่กับไม้ตีระนาดนั่นเองนะคะ อย่างเช่น ถ้าใช้ไม้ตีระนาดไม้แข็ง เสียงระนาดก็จะมีเสียงดังกังวาน ฟังแล้วรู้สึกถึงความ เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ มีอำนาจ แต่ถ้าใช้ไม้นวมนะคะ เสียงของระนาดก็จะมีเสียงที่ทุ้มแล้วก็นุ่มนวลไพเราะนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับลักษณะแล้วก็เสียงของเครื่องดนตรีนะคะ คุณครูมีคำถามนะคะ ให้นักเรียนตอบสามข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง เครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง ให้นักเรียนระบุลงไปได้เลยนะคะ ในการตีลูกระนาด ไม้ตีมีกี่ชนิด ได้แก่อะไรบ้าง และข้อสุดท้ายข้อที่สาม ระนาดแบ่งออกเป็นกี่ประเภท ได้แก่อะไรบ้างนะคะ สำหรับวันนี้เราเรียนกันแค่เครื่องดนตรีประเภทตีนะคะ ในชั่วโมงหน้าเราก็จะเรียนประเภทอื่นกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ